เราเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการแล้วครับไฟแดงเพชรพิเชษฐ์หจกกรุ๊ปกรุ๊ปสุทธิไฟน้ำเงินเก้ากะลัดสอเทียนโพครับโอ้โหสามคู่ผ่านไปแบบสุดมันเลยครับนี่ดูน้ำหนักส่วนสูงสถิติเปรียบเทียบกันไปเลยครับ
ยกนี้มามาแลกเข่าแลกศอกกันแล้วครับอ้าวคีบไว้ล็อกล็อกเหนียวเหนียวเก้ากะรัตสอเทียนโพตีได้ไหมมาถ้าตีไม่ได้กรรมการต้องกดแล้วก็แยกออกมาครับ
แม่มวยใหญ่ก็จริงแต่ว่าต่อยดูดีเลยเอ้า น้ำเงินหาเรื่องอย่างเดียวเก้ากะรัตล็อกไว้ล็อกไล่แขนไล่แขนเพชรพิเชษเอ้าเพชรพิเชษเอาฟันไปเก้ากะรัตแทงไป บุกหนักเก้ากะรัตบุกหายใจรถต้นคอเอาลากมาละตีไปเอ้าเพชรพิเชษฟันมาเพชรพิเชษแดงนะน้ำเงินเก้ากะรัต ล็อกไว้ตีได้ไม่ได้ตีได้ไม่ได้ตีไม่ได้กรรมการแก่แยก
โอ้โหนี่ครับตอนนี้ เป็นเก้ากะลัดเดินไปก่อนขวาบายเพชรพิเชษเพชรพิเชษนี่ครับตอนนี้ตั้งตั้งอยู่ที่มุมอยู่ที่มุมโอ้ยกำปั้นไปครับเก้ากะลัด ไหนขวาอืมมาขึ้นขึ้นมาขึ้นได้คนละข้างครับยกไปเก้ากะลัดเพชรพิเชษเหน็บไปโอ้โหตอนนี้มาวงในวงในตอนนี้แลกกันแลกกันอยู่ครับ
อย่าหลวมอย่าหลงอย่าอย่าออกทะเลไม่ได้นะครับเก้ากะรัตเพชรพิเชษเอาสาวหลุดโดนขวาของเก้ากะรัตไปเอาถีบมาทีหนึ่งเพชรพิเชษ เอาขยับติดอีกหายใจรถต้นคอแล้วนะครับเอาเก้ากะรัตล็อกไว้ตีได้ไหมตีตีได้ไหม ตีไม่ได้กรรมการแกะแยก
อืม นี่ครับมาเล้าใจเลยครับก้าวกระหลัดก็ไม่สนครับน่าจอมบูจอมบูอยู่แล้วครับใครหยาบเดินเพชรพิเชษตั้งล้ออื มาดูเหมือนไฟแดงครับอาจจะมั่นใจนะครับตอนนี้นี่ครับอยู่ในเกมรับเพราะฉะนั้นเปิดโอกาสให้ก้าวกระหลัดจู่โจมจู่โจมมาออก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 อือหือ
ตั้งตั้งลำซ้ายโอ้โหแม่แกบอมแข้งซ้ายแรงเลยนะครับ วันนี้เพชรพิเชษดูว่ารัดกุมครับเพราะว่าหลังๆนี่มาเสียจังหวะลื่นไปอีกครับหลังๆเพชรพิเชษนี่ปลายๆก็อาจจะมียุบมีย่นนะครับวันนี้หวังจะแจ้งเกิดแต่ว่าเกิดได้ไม่ได้ครับ
เอาซ้ายล้วนๆนะครับเพชรพิเชษ เอา เก้ากระดาษต้องติดไปอีกติดไป เพชรพิเชษ ไม่เข้าแล้วเพชรพิเชษรอจังหวะเก้ากระดาษไล่ก็จริงแต่ว่ายังไม่จนกระดาน ล็อกไว้โดนอุ้มอยู่เลยนะครับทางเก้ากระดาษ
อือหืออ่ะมีเวลาอีกนาทีกว่าๆครับ โอ้โหแต่วันนี้ โจทย์ยากเลยครับ เก้ากะลัดนี่ครับแหมใครหยาบตอนนี้ข่วงกำปั้นจิ้มเข้าไป แต่เพชรพิเชษนี่แหละครับ ดูอ่ะไม่ท้อไม่ท้อครับเก้ากะลัด
ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับเพชรพิเชษ คือเลือกแล้วออกไม่มั่วเลยครับ มีหลายไฟนี่แหมไปมั่นใจตัวเองแลกไปแลกมาไปพลาดโดนอาวุธหนักๆครับ
ชูชูมือให้ไฟแดงนะครับเพชรพิเชษนะครับหจกครบครบสุทธิเป็นฝ่ายชนะเก้ากระดัดสอเทียนโพไปเป็นมวยคู่เอกวันนี้นะครับ